ขันพอตึงมือนะฮะ2ตัวบนล่าง แค่นี้นะ จากนั้นผมก็จะ ใส่เป็น เอา แหวนรองนะฮะ ไม่รู้มองเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน โอเค ก็ใส่แหวนรอง น็อตนะฮะ น็อตฝาสูบ มีแหวนรอง4ตัว มันจะเป็นแหวนทองแดงทั้ง4ตัวด้วยนะฮะ ให้เช็คพวกเกลียวนะอย่ามีฝุ่นนะเวลาขันเข้าไปจะได้ สะดวก ก็ขันใช้มือขันไปก่อนนะฮะ สำหรับฝาสูบ ก็เช็คว่าโซ่เนี่ยไม่ได้หนีบ ไม่ได้ติดอะไรนะฮะ ใช้มือขันไปก่อนนะฮะ ขันเข้าเกลียวก่อนสัก2-3เกลียว จากนั้นเราก็จะเอาตัว ลูกบล็อกมาขันเพื่อความง่ายนะฮะ บล็อกเบอร์10ขันเข้าไป ทะแยงเลยก็ได้นะ หรือจะขันเรียงๆก่อนก็ได้เพราะว่าเป็นแค่แรงมือ ไม่ได้มีผลอะไรเท่าไหร่นะ ขันตึงมือทุกตัว แรงนิ้วเราตึงทุกตัว ขันไปเรื่อยๆ โอเคพอได้แล้ว ผมจะใช้ตัวประแจ ใช้ประแจก่อนนะเพราะเป็นแค่เบอร์10นะฮะมันไม่ได้เป็นเบอร์12หรือว่าเบอร์14ประแจไปก่อน ปึ๊บนะก็ประมาณสัก45องศาหรือว่าบางทีก็ไม่ได้ต้ององศาอะไรมากมาย แค่ขันเข้าทีละพร้อมๆกันนะ ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบครับตัวนี้ แต่ผมว่าผมรีบนะเนี่ย เป็นปัญหาของรุ่นใหม่ฮะที่มันสร้างตัวนี้ที่ มันถอดมาไม่ได้แล้วมันทำงานตรงนี้ค่อนข้างติดนิดนึงแต่ก็พอทำได้แต่ว่ามันก็แก้ปัญหาในส่วนของที่มันดังนะฮะตัวเดิมที่มัน หลวมๆนะฮะมันแยกชิ้นได้ ใช้แยงไปเรื่อยๆฮะ สลับ ตอนนี้ก็7 ทีแล้วก็น่าจะเป็น2 นาทีในคลิปที่2นะฮะตอนนี้ ต้องแยกเพราะว่าทำคลิปเดียวแล้วมันอัปโหลดมันไม่ เน็ตมันไม่เร็วแล้วมันไม่เสร็จนะฮะ โอเค รถขยับ บางทีก็สลับไม่ถูกเหมือนกันนะ แต่ก็ได้อยู่เนาะ ตึงมือไปเรื่อยๆครับผมยังไม่สุด ขันน็อตฝาสูบต้องขันให้ดีนะมอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยมีผลเท่าไหร่แต่ถ้ารถยนต์ไม่ได้นะ รถยนต์ต้องใช้ประแจปอน หรือถ้าไม่มีก็ต้องขันองศาให้เป๊ะๆนะฮะ ผมใช้ตัวนี้เริ่ม ไม่ไหวแล้วนะครับผมก็จะใช้เป็น ลูกบล็อกต่อด้ามนะฮะเพื่อเพิ่มแรงขัน ก็เบาแรงนะ ปุ๊บ จะขัน ถ้ามันสุดแล้วจริงๆนะมันจะพอขันไปปุ๊บ ขันปุ๊บมันจะเด้งคืนอย่างนี้นะฮะก็คือมัน ตัว น็อตตัวผู้มันชนหัว น็อตตัวเมียแล้วนะฮะ แต่เราไม่ต้องเอาถึงขนาดนั้นก็ได้นะ บางทีมันก็ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้ ขันไปเรื่อยครับช่วงนี้ก็แบบว่าเสียเวลากับ การดูการขัน ไอ้น็อตเนี่ยฮะ ว่าผมไม่น่าจะตัดนะ ปึ๊บ คร่าวๆเบื้องต้นเท่านี้ก่อนนะ เราค่อย